ฮัลโหลอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เป็นไงครับ
เอา ไงว่างครับ ว่างแล้วฮะ
ได้ครับได้
เอามาคืนกลับตอนไหนครับเนี่ย
ครับเกือบเที่ยงหนึ่งเที่ยงคืนครับ
โอ้เที่ยงคืนเลยครับ เมื่อคืนนี่ผมก็ อยากจะถามข้อข้องใจสักนิดนึง
ครับ
เกี่ยวกับภาษาอาหรับที่ผมได้อ่านไปนะครับ เกี่ยวกับซิฟัตกาลามนะฮะ
ครับ
คือท่านเนี่ยบอกว่ามันจะแตกต่างอะไรกับพวกมุอ์ตะซิละห์ใช่ไหมครับ อาชัยรอเนี่ย แล้วก็พอดีว่าผมเนี่ยไปอ่าน ชะรออะกีดะห์อัตตอฮาวียะห์นะครับ ของท่านอิบนุอบิลอิซนะฮะ
ครับ
ท่านบอกว่า วะบินจุมละห์ ฟะกุลลุมาตะฮตัจญุบิฮิลมุอ์ตะซิละห์ มิมมายะดุลลุอะลาอันนะฮูกะลามุนมุตะอัลลิกุมบิมะชีอะติฮิวะกุดเราะติฮิ วะอันนะฮูยะตะกัลลัมุอิซาชาอะวะอันนะฮูยะตะกัลลัมุชัยอันบะดะชัยอินฟะฮุวะฮักกุนยะญิบุกบูลุฮู
ครับ
คือ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าทางซาอุดีนี่เขาทำการ ตีพิมพ์เผยแพร่ใช่ไหมครับแล้วก็ได้ยอมรับ ว่าการที่อัลลอฮฺตะอาลาพูดชัยอันบะดะชัยอินเนี่ย เป็นทัศนะของมุอ์ตะซิละห์ที่จำเป็นต้องตอบรับเป็นสัจธรรม ใช่ไหมครับ แสดงว่าตรงนี้ก็อากีดะห์ของท่านก็เหมือนมุอ์ตะซิละห์นะครับไม่ต่างกันนะฮะ
ใช่เพราะอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ตรงนี้เนี่ยไม่ขัดข้องนะครับถ้า อะกีดะห์ของมุอ์ตะซิละห์ใดๆนี่นะที่มันถูกต้องตามหลักการตามหลักฐานนะก็ยอมรับอิหม่ามอิบนุตัยมียะห์ก็บอกว่าอาฮาตุกะลามิลลาห์เนี่ยอาฮาตุเนี่ยที่มันยะฮดุซุชัยอันบะดะชัยเนี่ย
ครับ ครับ
เรายอมรับว่าเหมือนในทัศนะของมุอ์ตะซิละห์แต่มุอ์ตะซิละห์นี่เขามีความเชื่อที่เราไม่ยอมรับกับเขาอยู่แล้ว มุอ์ตะซิละห์นี่เขาเห็นว่ากะลามทั้งหมดนี่มัคลุกใช่ไหม
ครับ ท่านอิบนุมุตัยมียะห์เนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นซะลัฟนะครับซะลัฟท่านใดบ้าง ที่ยอมรับว่าซะลัฟท่านใดบ้างที่ยอมรับว่า ทัศนะของมุอ์ตะซิละห์นี้เนี่ยเป็นของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ครับ
หมายถึงใครอะซะลัฟหมายถึงใคร
ซะลัฟุศอลิฮ์นะครับ
ใครหมายถึงใครรวมถึงใคร
ก็ยุคซะลัฟุศอลิฮ์ที่เป็นอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะครับ
มุอ์ตะซิละห์เนี่ยมาถึงหลังยุคซะลัฟเน ที่เราสามารถอ้างอิงได้นะ เรื่องราวของอัลกุรอานความเชื่อเกี่ยวกับอัลกุรอานเนี่ยนับตั้งแต่ซอฮาบะห์ที่ตาบิอีน
ครับ ครับ ครับ
หรือตาบิอีนตาบิอีนที่มักจะอ้างอิงเนี่ยมุอ์ตะซิละห์นี่มาทีหลังโดยเฉพาะไอ้มัสอะละห์ที่มันมีการพูดในเชิงอิลมุลกะลาม
ครับ ครับ ครับ
ในการโต้เถียงโดยใช้ปรัชญาฟัลซะฟะห์เนี่ยมาหลังยุคสลัฟเนี่ยเราไม่สามารถจะบอกว่าเอ๊ะสลัฟทำไมไปตรงกับมุอ์ตะซิละห์เนี่ยมันพูดไม่ได้
ครับ ครับ คือเนี่ยที่สลัฟบอกว่ายะตะกัลมุชัยอันบะละชัยอันหรือ
ไม่สลัฟได้บอกว่า
อาฮาดุนกะลามเนี่ย
يتكلم إذا شاء يتكلم إذا شاء كيف شاء
ไกฟะชะแล้วก็เหตุใด ตำราชะรออะกีดะฮ์ตอฮาวิยะห์ถึงยอมรับว่ายะตะกัลมุชัยอันบะละชัยอันเนี่ยเป็นฮักกุนยะญิบุกบูลูฮูล่ะครับ
คือใช้อันบาดใช้เนี่ยอิบนุตัยมียะห์เขามีกออิดะห์อันเป็นสำคัญที่เราต้อง เอามาคุยกันเพราะว่าเวลาใช้ประโยคหนึ่งประโยคใดหรือเวลาจะใช้สำนวนหนึ่งสำนวนใดอะนะถ้าสำนวนนี้มันเป็นมุจมัลมันคลุมเครือมันมีหลายความหมายเนี่ยเราต้องให้คำนิยามก่อนที่จะโต้เถียงกันว่าหมายรวมว่าอะไรอะชัยอุนฟะชัยเช่นบอกว่าอินนัลลอฮะลัยซะบิจิสมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เรื่องตัจซีมนี่นะเราก็ต้องพูดแต่ตัจซีมนี่หมายรวมว่าอะไร
ครับ
เราเชื่อบอกว่าอินนัลลอฮะลายัจิบุอันนุสบิตละฮุลฮุดูดลิอันอัลฮุดูดมัคลูก
ครับ เดี๋ยวครับ
ฮุดูดเนี่ยอัลจิฮาดหรือฮุดูดเนี่ยแปลว่าอะไร
ครับ
มันก็ต้องให้คำนิยามกัน
และก็ทัศนะของท่านอิบนุตัยมียะห์เนี่ยนะครับผมขอถามสักนิดนะครับท่าน
หมดเลยอย่างเช่นอินนัลลอฮะลายะญูซุอันนุสบะละฮุลฟาวกเนี่ยปฏิเสธเลยเนี่ยมันไม่ได้มันก็ต้องมาดูก่อนว่ามันหมายรวมว่าอะไร
ครับ ครับคือผมอยากจะถามว่าทัศนะของท่านอิบนุตัยมียะห์เมื่อกี้เนี่ยนะครับ เอามาจากหลักการของสลัฟตรงไหนบ้างครับสลัฟุสซอเลห์นะครับ ที่ยืนยันทัศนะของท่านอิบนุตัยมียะห์นะครับ อย่างเช่นท่านอะห์มัดอย่างเงี้ย
يتكلم إذا شاء يتكلم إذا شاء ก็หมายถึงว่า يتكلم إذا شاء เนี่ยโดยปริยายเนี่ยมันก็ต้องตีความว่าชัยอันบาดชัย
ครับ
เพราะได้ถามว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะกัลลัมบิซะบูรมะอะมูซาใช่ไหม
ครับ
วะกัลลัมอัลลอฮุมูซาตักลีมา
ครับ
ถามว่าที่พูดกับท่านนบีมูซา ก่อนกุรอานหรือหลังกุรอานหรือตรงไหน
ครับ
ตอบสิคุณตอบสิ
ถามใหม่ครับ
อัลซะบูรที่อัลลอฮ์พูดกับท่านนบีดาวูดหรืออัตเตารอที่กับท่านนบีมูซาเนี่ย
ครับ ครับผม
อัลลอฮ์พูดไว้กะลามไว้เนี่ยตะกัลละมะบิฮิก่อนกุรอาน
ครับ
หรือหลังกุรอานหรือพร้อมกันเวลาเดียวกันคุณเลือกคำตอบ
อัลลอฮฺตะอาลาทรงพูดตั้งแต่อาซาลีแล้วครับ
หมายถึงว่าพูดทั้งหมดเลยทีเดียวเลย
ครับพูดแต่อาซาลีและปัจจุบันยังพูดอยู่แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปิด ให้ท่านนบีมูซาเนี่ยรับทราบ
ปัจจุบันนี้พูดอยู่อ่ะ
ปัจจุบันนี้ยังกะลามอยู่ครับ ซิฟัตกะลามอัลลอฮฺตะอาลา
ปัจจุบันนี้พูดอยู่เนี่ยประโยค คุณยอมรับใช่ป่ะ
ปัจจุบันนี้อัลลอฮ์ทรงมีซิฟัตกะลามอยู่ครับ
มีซิฟัตหมายถึงว่าพูดอยู่ป่ะ
ครับ
ตะกี้คุณบอกว่าพูดอยู่คุณตั้งใจใช้ประโยคนี้ป่ะ
ครับคำพูดที่อยู่ณ อาซาตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์ก็ทรง พูดอยู่
อันนี้ไม่ใช่อะกีดะฮ์ของอาชัยรอแล้ว
อาชัยรอครับ
อาชัยรอว่าปัจจุบันนี้อัลอานยะตะกัลลัมเหรอ เอามาจากไหนเนี่ย
ครับ อัลอามยะตะกัลลัมครับ
อัลอานมีเหรอมีมาจากไหนหนังสืออะไรเนี่ยของอาชัยรอ
ลัมยะซันตะกัลลัมครับ ลัมยะซันยะตะกัลลัม
อะไรนะ
คือลัมยะซันยะตะกัลลัมครับอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย
ลัมยะซัลยะตะกัลลัมใช่ไหมอันนี้ของอาชัยรอเหรอ
ครับผม ครับผม
ขออ้างอิงนะครับของอาชัยรออ่านที่ไหนมาครับ
เพราะว่าท่านอัลอิหม่ามอัลอัสฟิฮานีนี่ท่านก็บอกเอาไว้นะครับ
บอกว่ายังไงครับ
อัลกุรอาน
อันนี้ผมได้ยินครั้งแรกอันนี้ผมได้ยินครั้งแรกนะว่า อาชัยรอเนี่ยเชื่อว่าอินนัลลอฮะลัมยะซัลมุตะกัลลิมันวะลายะซาลุยะตะกัลลัม
ใช่ครับ
อันนี้ครั้งแรกที่ได้ยินผมอยากได้
ครับ
ข้ออ้างอิงนะครับว่าอ่านที่ไหนมาหนังสืออะไรครับภาคที่ไหนเนี่ย
ครับ นั่นคือซิฟัตกะลามครับนั่นคือซิฟัตกะลามอันนัฟซีครับ ที่ลัมยะซันยะตะกัลลัมเนี่ย
ซิฟัตกะลามนัฟซีวะลายะซาลุมุตะกัลลิมันอย่างนั้นถ้าลายะซาลุมุตะกัลลิมันแล้วจะเป็นอินนัลลอฮะตะกัลละมะกะลามันนัฟซียันอะซะลียันกะดีมัน
ใช่ครับ ใช่ครับก็ดีมันครับ
อย่างนี้มันก็ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อะไรครับ
ถ้าอัลลอฮ์ตะกัลละมะกะลามันฟิลกะดีมนะ
ครับ
ฟิลอะซัลเนี่ย
ครับ
อัลอะซัลกับอัลอานเนี่ยเป็นเวลาเดียวกันหรือเปล่า
อัลลอฮฺตะอาลานี่ได้ทำการพูดแต่อาซาลี ได้ทำพูดตลอด
คำว่าอะซัลกับอัลอานเนี่ย อัลอะซัลกับอัลอานเนี่ยมันเป็นซอรฟซะมานนะอัลอะซัลเนี่ยแปลว่าอะไร คุณเข้าใจอะซัลเนี่ยแปลว่าอะไร
อาซันก็ตั้งแต่เดิมครับไม่มีจุดเริ่มต้น
หมายถึงว่า มีอัลบิดายะใช่ไหม
ครับผมอย่างเช่นอิหม่ามอัสฟิอานีเขาบอกว่า อัลกุรอานตะกัลลัมัลลอฮุบิฮิฟิน กิดัม
في القدم
อัลลอฮ์อัลกุรอานอัลลอฮ์ทรงกะลามในกิดัม
ดีมากดีมาก ดีมากแล้วก็อัลอานเนี่ยเรียกว่าอะซัลไหม
อัลอาน ซิฟัตกะลามอัลลอฮ์ตะอาลา
อัลอานเนี่ยเรียกว่าอะซัลไหม
ตอนนี้ปัจจุบันยังอยู่อาซันครับซิฟัตอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีซิฟัตอาซันอยู่ที่นัฟซีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อัลอานเนี่ยถ้าอัลลอฮ์บอกว่ายะตะกัลลัมุลอานเนี่ยคำว่าอัลอาน กับคำว่าอัลอะซัลเนี่ยมีตะนากุดหรือเปล่า
ไม่มีตนากุตครับ
ไม่มีตะนากุดนะ
ไม่มีตนากุตครับ ก็เหมือนกับซิฟัต
อันนี้
อิลมุของอัลลอฮ์ตะอาลานะครับ
ต้องเอาตำรามาอ้างหน่อยเพราะแต่อันนี้ผมไม่ยอมรับนะผมไม่ละอุซัลลิมุบิซาลิกนะ
ซิฟัตกาลามเนี่ยมันก็เหมือนซิฟัตอิลมุของอัลลอฮ์ตะอาลานั่นแหละครับ
อันนี้เราอุซัลลิมุบิซาลิกอันนี้ไม่จบอันนี้คุณต้องอ้างมาว่าเอามาจากไหนเพราะอันนี้ผมไม่ยอมรับว่าเป็นของอาชัยรออันนี้เป็นทัศนะของคุณเอง
ขอชัยรอนะครับ
ก็ จากไหนจากอาชัยรอที่ผมถามคุณมาจากไหนหนังสืออะไรอ่ะ
อย่างเช่นท่าน
นี่อิบาระนี่แหละอิบาระนี่แหละอินนัลลอฮะลัมยะซัลวะ لا يزال يتكلم عبارةนี้เลยอ่ะ
อิหม่าม ใช่ครับ
คำนี้เลยนะ
ลัมยะซัลมุตะกัลลิมันครับ
ไม่ใช่الآن يتكلم เนี่ยพูดยังพูดอยู่เดี๋ยวนี้
คือไม่คือซิฟัตกะลามอัลลอฮ์เนี่ยมันคือซิฟัตอิลมุของอัลลอฮ์คือตั้งแต่อาซาลีถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ก็ยังรู้
เรากำลังพูดถึงซิฟัตหรือกำลังพูดถึงกะลาม นัฟสุลกะลามหรือกำลังพูดถึงซิฟัตซิฟัตนี่อัลลอฮ์ صفة الكلام صفة ذاتية قديمة وحالية يعني معروف يعني صفة ما إن الله سميع لا يزال إن الله سميع أي سميع منذ القدم ولا يزال سميع
ใช่ครับอัลลอฮ์ซะมีอะครับแน่นอนครับ
صفة ذاتية
อัลลอฮ์ซะมีอะอัลลอฮ์มุตะกัลลิมอัลลอฮ์อาลิม ในปัจจุบันเนี่ย
แต่เรากำลังพูดถึงคัมภีร์ที่เป็นกะลามของอัลลอฮ์
ครับ
ที่คัมภีร์ที่เป็นกะลามของอัลลอฮ์เนี่ยที่คุณบอกว่ามันกอดีมและอาซาลีเช่นกุรอานเช่นซะบูรเช่นเตารอ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยเนี่ยอัลลอฮ์พูดทีเดียวเลยใช่ปะอันนี้ก็หัวชาระใช่ไหม
ใช่ครับอัลลอฮ์พูด
พูดทีเดียวเลย
ไม่ใช่พูดทีเดียวครับพูดปัจจุบันนี้ก็ยังพูดอยู่ฮะ
إن الله يتكلم كيف شاء ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่يتكلم كيف شاء قال الكلام صفة الكلام يعني متعلقة بصفة الإرادة والمشيئة ใช่ไหม
ตรงนั้นก็แสดงว่าอิลมุของอัลลอฮ์ก็อัลลอฮ์ทรงรู้ตามที่ต้องการเหมือนกันสิครับ
ใช่ปะ ตามรู้ที่พระองค์ต้องการใช่ไหม
แสดงว่าถ้าเกิดท่านบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรง